ค่ะ ชื่อต้นน้ำต้นน้ำทานธรรมค่ะ No Problem นะคะ ก็เริ่มต้นปี หนึ่งเก้าแปดแปด นะคะ โดยที่ว่าเราก็เริ่มจากธุรกิจครอบครัว แล้วเราก็ผลิตเสื้อเพื่อจำหน่ายในราคาที่ย่อมเยาอะค่ะ ตอนแรกเราก็เป็นเหมือนกับผู้ผลิตนะคะ ก็คือเราก็ผลิตจากที่ว่าเอาไปขายแถวสนามหลวงแถวตลาดนัดเนี่ยค่ะ จนประมาณปี หนึ่งเก้าแปดแปด เราคิดว่าเออมันน่าจะทำแบรนด์อะไรสักอย่าง ที่ทำให้ผู้คนจดจำหรือว่าลูกค้าจดจำได้ เราก็เลยเริ่มคิดคำว่า no problem ขึ้นมาค่ะ อ๋อค่ะ ทำไมถึงเป็น no problem หรอคะ ก็มันเกิดจากที่ว่าคุณอานะคะ เขาก็คิดคำว่าเออเห็นณชาติชายชุนหวันที่เป็นนายกรัฐมนตรีสมัยนั้นนะคะ แล้วก็เพลงของคาราบาวนะแอดนะคะ ก็คือมีเพลงร้องเพลงคำว่า no problem แล้วท่านก็เห็นว่าวลีคำนี้หรือประโยคคำนี้หรือมารู้สึกติดหู แล้วก็จดจำได้ง่าย แล้วมันก็ความหมายดีด้วยคือเป็นเสื้อยืดที่ไม่มีปัญหาค่ะ ก็เพราะว่าเรามีประสบการณ์นะคะ จากที่เราขายหน้าร้านมาทั้งหมด สามสิบ กว่าปี เราเห็นว่าเเรามีความพร้อม และเราก็มีทักษะประสบการณ์หลากหลาย เริ่มจากที่ว่าเราทำเสื้อพนักงานของเราอะให้พนักงานเราใส่เอง แล้วเรารู้สึกว่าการที่ทุกคนน่ะหรือทุกบริษัทอะมีฟอร์มพนักงานเนี่ยมันทำให้บริษัทมันดูเป็นมืออาชีพ เราเริ่มจากว่าเราอะเปลี่ยนฟอร์มพนักงานทุกๆสามเดือน แล้วเราก็ศึกษาเนื้อผ้ามา แล้วเรารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันเปลี่ยนบ่อยจังเลย มันน่าจะใส่ได้สักหกเดือนหรือปีหนึ่งไหมนะคะ เราก็เลยเริ่มพัฒนาคุณภาพ เนื้อผ้า cutting การตัดเย็บ ให้พนักงานเนี่ยใส่แล้วสีไม่ซีดไม่โทรม ไม่ยืดไม่ย้วย แล้วเป็นหน้าตาของบริษัทค่ะ ยูนิฟอร์มของ No Problem ดีกว่าที่อื่นยังไงนะคะ อย่างที่บอกว่าเราเนี่ยมาทำตลาดของยูนิฟอร์ม เพราะว่าเรามั่นใจว่าเราเนี่ยมีประสบการณ์เรื่องของการตัดเย็บ เพราะว่าฝีเข็มของเราเนี่ยเนียบแน่นนะคะ แล้วคุณภาพของเสื้อเราเนี่ยไม่ยืดไม่ย้วย คุณภาพการปักการพิมพ์ เราสะสมประสบการณ์มาแล้วเรารู้สึกว่าเราจะส่งมอบความไว้วางใจเนี่ยให้ เอส เอ็ม อี ทั่วประเทศนะคะ ที่มาใช้ของเราเนี่ยใช้ในราคาที่วางใจได้ค่ะ ส่วนเรื่องราวของยูนิฟอร์มนะคะเราก็ไปทำงานให้หลากหลายองค์กรนะคะ อย่าง เอส ซี จี อ่ะเขาก็มาสั่งกับเรา เขาก็สั่งเป็นยูนิฟอร์มที่สะท้อนแสงเวลาที่ทำงานกลางคืนนะคะ มันจะมีแถบสะท้อนแสงป้องกันอันตราย เวลาคุณเดินทางเข้ากะ หรือว่าคุณต้องเดินทางกลางคืน ไฟหรือแสงเนี่ยก็สะท้อนกับเสื้อคุณ เสื้อเราจะเห็นชัดว่าเวลาข้ามถนนนะคะ มันก็ไม่อันตรายค่ะ อันนี้ก็จะไปช่วย support ในส่วนของเรื่องความปลอดภัยของเสื้อยูนิฟอร์มค่ะ ยูนิฟอร์มนะคะมันมีความสำคัญมากกับองค์กร เพราะว่ามันช่วยให้อัตลักษณ์ของบริษัท หรือว่าวัฒนธรรมองค์กรของบริษัทเนี่ยไปเป็นในทางที่เดียวกัน เขาสามารถที่จะเหมือนกับเป็นหนึ่งชิ้นที่ทำให้ผูกความสัมพันธ์ของคนในทีมค่ะว่าเออเราคือทีมเดียวกันนะ มันทำให้เสื้อฟอร์มเนี่ยบ่งบอกถึงสถานภาพว่าเราอ่ะเป็นมืออาชีพและเราก็เป็นทีมเดียวกัน เราเป็นบ้านเดียวกันค่ะ
ก็การมียูนิฟอร์มก็อย่างแรกเลยคือเราจะรู้สึกว่าเราเป็นทีมเดียวกัน มันจะทำให้รู้สึกว่าเดินไปไหน เราก็จะรู้สึกว่าเรามีทีมมีความสามัคคีเกิดขึ้นในองค์กรนะคะ
ตั้งแต่เราอยู่นี่มาเพื่อนๆร่วมงานทุกคนก็อยู่เหมือนพี่น้องเป็นครอบครัวนะครับ
เข้ามาอยู่กับ No Problem เนี่ยแล้วรู้สึกว่าเป็นครอบครัวค่ะ เป็นบ้านหลังที่สอง แล้วก็ผู้บริหารเนี่ยเราเข้าถึงได้ง่าย
ทำงานที่ไหนที่มีความสุขก็เหมือนเหมือนอยู่ที่บ้านอยู่แล้วมีความสุขอะค่ะ
คือเวลาเวลาพี่ใส่ยูนิฟอร์มเนี่ยเวลาไปเดินตลาดที่ไหนอะนะคะ แม่ค้าก็จะถามว่าเออใส่เสื้ออะไรอะสวยดีบริษัทอะไรอะก็จะตอบอย่างภาคภูมิใจเลยว่าเราใส่เสื้อยูนิฟอร์มของ No Problem
เพราะว่าความรักที่มีต่อองค์กรนะคะ เราถึงทำงานทุกอย่างให้ทันเวลาตามที่ลูกค้าต้องการค่ะ No Problem คือบ้านเรารักองค์กรนี้ค่ะ
ต้อมอยู่ที่นี่ก็เกือบ ยี่สิบ ปีนะคะ อยู่เหมือนลักษณะครอบครัวเป็นครอบครัวเดียวกันทำให้รัก No Problem มากเลยค่ะ
เรารัก No Problem ค่ะ
ก็ขอขอบพระคุณนะคะ คุณลูกค้านะคะที่มอบความไว้วางใจให้เราได้ดูแลนะคะ แล้วก็เราสัญญาว่าเราจะทำด้วยความซื่อสัตย์จริงใจนะคะ รู้จริงทำจริง แล้วก็ทำให้มันพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เราจะไม่หยุดนิ่งในการที่จะส่งมอบความไว้วางใจหรือคุณภาพให้ลูกค้าอย่างต่อเนื่องค่ะ เวลาที่ลูกค้านึกถึงยูนิฟอร์มให้นึกถึงเรานะคะ No Problem The Best T-shirt ค่ะ